สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้มีฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ สาม ของฤดูกาล มงต์เปลลิเยร์จะเปิดบ้านต้อนรับโอลิมปิกลียง เจ้าถิ่นออกสตาร์ทสองนัด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนีส สาม ประตูต่อ หนึ่ง ขณะที่ลียงออกสตาร์ทสองนัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง โดยเกมล่าสุดบุกไปทำได้แค่เสมอบอกโด ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ดูจากชื่อชั้นตัวผู้เล่นลียงเหนือกว่าครับ โดยมีเมมฟิสเดปายและมูซาเดมเบเล่เป็นตัวทีเด็ด อย่างไรก็ตามมงต์เปลลิเยร์เป็นทีมที่ได้ในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง และสถิติเจอกับลียง สาม ฤดูกาลหลังสุดในถิ่นของมงต์เปลลิเยร์พวกเขาไม่เคยแพ้เลย โดยฤดูกาลที่แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ผมมองว่าคืนนี้แม้ว่าลียงจะเหนือกว่า แต่มงต์เปลลิเยร์มีดีพอที่จะเก็บแต้มในถิ่น ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Okay. Yeah.